สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูเทคนิค และวิธีการ เสียบยอดองุ่น กับ ต้นพันธุ์เก่านะครับ โดยใช้กิ่งพันธุ์ของสายพันธุ์ดีคือชัยมัสแคทนะครับ นำมาต่อยอดกับตอองุ่นเก่านะครับ โดยใช้ยอดอ่อนนะครับ อันนี้ผมได้ทำการต่อไว้นะครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เริ่มติดแล้วนะครับเพื่อนๆ ยอดเขาก็ เริ่มติด ผมได้ทำการต่อไว้สองกิ่งนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ผมจะ มาต่อให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งกิ่งนะครับ โดยใช้ ยอดอ่อนของตอองุ่นป่านะครับ ไอ้ยอดอ่อนของใช้มัสแกตนะครับขอโทษที อันนี้คือ กิ่งพันธุ์นะครับที่เขาออกมาครับเพื่อนๆของตอเก่าเขาก็ มีดอกออกมาเกือบทุกกิ่งนะครับ ผมทำการต่อยอดไว้นะครับ เพื่อเลี้ยงต้นเขาแบบสไตล์ของ ยุโรปนะครับ ของยูเครนนะครับ ผมดูในคลิปแล้วเขา ใช้ต้นตอเก่าๆนะครับ เอามาเสียบยอด เพื่อเร่งให้องุ่น มีการพัฒนาและเติบโตได้เร็ว โดยไม่ต้องปลูกใหม่นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใช้ สายพันธุ์ของชัยมัสแคทที่มีอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ผมยังมีสายพันธุ์ไม่มาก กำลังเริ่ม เพาะเลี้ยงและปลูกพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ตอนนี้มีสายพันธุ์อยู่เท่านี้ผมก็ จะทำการ เสียบยอดนะครับ ทำง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ ก็ติดง่ายมากนะครับสำหรับ องุ่น ที่มียอดอ่อนนำมาเสียบนะครับ แล้วก็ ดึงเขาให้มันตึงๆนิดนะครับ ให้เขาสนิท แล้วเราก็นำถุงพลาสติกมาหุ้มไว้ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ ยอดเขาก็จะติดประสานกันดี โดยที่เราไม่ต้อง มีวิธีการยุ่งยากมาก ผมคิดว่าการใช้ยอดอ่อนนำมาต่อนั้น ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ เพราะผมได้ทำการทดลองปลูกไว้แล้วประมาณ โอ้ เสร็จเลย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักการปลูกองุ่น วันนี้ ผมนำเพื่อนๆมาดูวิธีการเสียบยอดองุ่นกับตอเก่านะครับเลยใช้ยอดองุ่น ที่สายพันธุ์ดี ที่ผมมีอยู่คือชัยมัสแคทนะครับเอามาต่อกับต้นตอเก่าขององุ่นที่ผมได้ตัดไว้นะครับเขาได้แตกยอดอ่อนออกมา และ จะทำการเสียบยอดใหม่ครับนี่คือกิ่งที่ผมตัดออกนะครับเพื่อนๆ เขาก็จะมีดอกออกมาเกือบทุกดอกนะครับ ผมนำยอดของชัยมัสแคทมาต่อครับกับต้นตอเก่านะครับ โดยมีวิธีการเสียบยอดนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับมันเป็นวิธีการที่ง่ายและรวดเร็วทำให้องุ่น ออกผลและออกช่อได้เร็วกว่าปกตินะครับมาดูวิธีการครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ได้ทำการตัดยอดไว้แล้วนะครับแล้วนำกิ่งของชัยมัสแคทมาต่อเข้านะครับ วิธีนี้ทำให้องุ่น ได้ผลผลิตเร็วนะครับ เพราะเราใช้ยอดของ องุ่นที่ ออกผลผลิตแล้วนะครับในรอบแรกนำมามาต่อยอด มาเสียบยอดกับตอเก่า วิธีการง่ายๆนะครับได้ผลดีฮะ พันให้แน่นนะครับเพื่อนๆ กิ่งเขาก็จะติดง่ายและรวดเร็วมากนะภายในหนึ่งอาทิตย์ เขาก็จะติดประสานกันดีนะครับ ผมนำสายพันธุ์ของชัยมัสแคทมาเสียบไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำถุง พลาสติกนะครับนำมาคลุมยอดเขาอีกทีนะครับเพื่อลด การ คายน้ำนะครับของยอดองุ่น ทำให้เขา มีแผลที่ประสานเร็วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ สามารถขยายพันธุ์ แบบง่ายๆได้นะครับ ผมเห็นในคลิปวิดีโอของต่างประเทศเขาก็ทำแบบนี้กันนะครับเพื่อนๆ ใช้สายพันธุ์ดีๆนำมาเสียบยอดนะครับ ผมทำให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิป มันจะค่อนข้างยาวเกินไปนะครับ อันนี้คือกิ่งพันธุ์ที่ ผมได้ทำการต่อไว้นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ เขาก็ติดแล้วนะครับเพื่อนๆ สองกิ่งนะครับ เราทำการต่อไว้นะครับ เขาก็ติดแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่คือชัยมัดแคทนะครับ อายุประมาณ เข้าเดือนที่สี่ครับ ยอดเขาก็เดินดี แตกได้ดีเลยครับ ปลูกแบบสไตล์ของยุโรปนะครับ ของญี่ปุ่น ของยูเครน ของเกาหลีนะครับ ไว้กิ่งก้างปลานะครับ นี่คือสายพันธุ์ชัยมัดแคทนะครับ ประมาณสี่เดือนที่ผมตอนไว้นะครับ รากเขาก็เดินดีนะครับ เพื่อนๆกิ่งตอนไม่ใช่ว่าจะไม่เจริญเติบโตนะครับ ดูต้นนี้นะครับ ก็อายุเท่ากันครับ ประมาณสี่เดือนกว่าๆครับ เขาก็ขึ้น ผมได้ทำการขึ้นค้างแล้วนะครับ เพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาว่ากิ่งตอนนั้น จะสามารถปลูกได้ไหมครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผมคิดว่าเร็วกว่าตอป่าที่เรานำมาต่อยอดอีกนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชม คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ โอกาสหน้าจะนำเสนอและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับองุ่นมาให้เพื่อนๆรับชมอีกทีนะครับ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะครับ